สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับสวัสดียามดึกนะครับพี่น้องจะพา เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องนะครับมารับชมนะครับ แม่น้อยเลขวิ่งนะครับเข้าทุกงวดได้อท่านผู้ชมเด้อแต่ว่าครับเป็นเลขวิ่งที่ทุกคนมองข้าม นะครับผม แม่น้อยนี่ก็ถือว่าแม่นนะครับที่เพิ่นให้บ่าวเฒ่ามาแต่ละงวดนี่ มาทุกงวดนะครับสำหรับเลขวิ่งแม่น้อย นะครับงวดที่ผ่านมาครับแม่น้อยเพิ่นกระเด็นให้หกนะครับแต่ว่าแม่เพิ่นก็ย้ำมาอยู่เลขจับคู่นี่แม่เพิ่นจับให้เนาะครับ อ่ามีงวดเข่า งวดหลุดเนาะครับ แต่ว่าเพิ่นเน้นคือ เลขวิ่งเด้อท่านผู้ชมเด้อเนาะครับสำหรับแม่น้อยเลขวิ่ง เนาะครับเอาเข้าไปรับชมไปเบิ่งน้ำกันเนาะครับ งวดที่ผ่านมานี่ครับผม งวดที่ผ่านมาเลขวิ่งแม่น้อยนี่ครับ ห้ากับหกนะครับเด่นให้หกเลยนะครับมีทั้งหกสองหกสาม ขาดแต่หกสี่สี่หกท่านผู้ชม นี่ครับแม่น้อยเลขวิ่ง ตั้งแต่ลงน้ำเบาเท่านี่ครับเลขวิ่งเข้าทุกงวดแม่เพิ่นว่าแม่เพิ่นจะจับคู่ให้แต่ว่าเลขจับคู่แม่เพิ่นว่าบ่แม่นเนาะครับ ถ้าท่านใดชอบเอาเลขเด่นนะครับไปจับไปประกบได้เลย นะครับแต่ว่าทุกคนนี่ เอฟ ซี นี่รู้สึกว่าจะมองข้ามเลขวิ่งแม่น้อยนะครับท่านผู้ชม เลขวิ่งแม่น้อยนะครับงวดนี้งวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับมารับชมมาฟังน้ำกันนะครับเลขวิ่งแม่น้อยนะครับเพิ่นจะเด่นตัวไหน ไปฟังน้ำกันท่านผู้ชมครับ สวัสดีครับ บ่าวเฒ่าสวัสดีท่านผู้ชมครับ แม่น้อยนะครับแม่น้อยเลขวิ่งอยู่ในสายนะครับผมสวัสดีครับแม่
จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ เลขวิ่งนี่ถือว่าเดินดีนะครับมาทุกงวดอืม ท่านนี่หลุดด้วยนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่า แต่ว่า เอฟ ซี นี่จะมองข้ามเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขวิ่งแม่น้อยนี่แม่น แม่นอีหลีนะครับ อ่าสองตัวต้องมาตัวนะครับเลขวิ่งแม่น้อย จังไหนแม่งวดนี้ได้มาหรือยัง
อันได้ละบ่าวเฒ่าได้ เก้ากับศูนย์
ได้มาแล้ว
จ้า
ครับงวดที่แล้วนี่ ให้ผมนี่วิ่งหากับหกเด่นที่หกนะแม่เนาะ
ค่ะ
อ่า จับคู่นี่เด่นหกสาม มาสี่หก อืม
ขึ้นแต้มหนึ่งนะบ่าวเฒ่า
ครับผม งวดนี้นะครับแม่น้อยได้มาแล้วนะครับ เป็นเลขวิ่งนะครับแต่ เอฟ ซี นี่จะมองข้ามแต่ว่าเป็นเลขวิ่งที่แม่นเด้อท่านผู้ชมเด้อ ของแม่น้อยเนี่ย แม่น้อย เลขวิ่ง กล้าการันตีเลยล่ะพี่น้องเนาะครับตั้งแต่ลงมานี่มาทุกงวด งวดวันที่ หนึ่งนะแม่เนาะ
จ้าหนึ่งพฤศจิกา
หนึ่ง พฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหก นะครับผม ได้ตั้งแต่ตองวดเลยป่ะแม่
จ้า
ครับ
ถ้าเลขออกแล้วแม่ก็เฮ็ดเลยจังสินะ
คำนวณได้เลย
จ้า
อ่าเอาวิ่งวิ่งตัวไหนกับแม่งวดเนี่ย
เก้ากับศูนย์
วิ่งเก้ากับศูนย์ ครับผมบนล่างเนาะแม่เนาะ
จ้า
อ่าเอาก็ยังถือว่าศูนย์นี่มีติดแทบสู้อาจารย์เลยแม่ ของงวดนี่ วิ่งเก้ากับศูนย์ เด่นตัวใดหลายกว่ากันแม่
ศูนย์
เด่นที่ศูนย์
จ้า
อ่าเด่นที่ศูนย์นะครับผม งวดที่แล้วห้ากับหกเด่นที่หก จับคู่เห็นจับคู่แม่งวดเนี่ย ยังไงแม่
ศูนย์แล้วศูนย์หนึ่งศูนย์สองไปแล้วบ่าวเฒ่า
ครับ ศูนย์หนึ่งศูนย์สอง แล้วก็ศูนย์ได้อีกแม่
จ้า เอาศูนย์ห้าจ้า
ศูนย์ห้านะแม่เนาะเอา
จ้าจ้า
ครับผมลักเก้าเลยแม่
แล้วเก้าก็เอาเก้าหนึ่งเก้าสองตอนนั้นบ่าวเฒ่า
ครับ เก้าหนึ่งเก้าสองนะครับท่านผู้ชม อ่าก็ตามนี่นะครับเด่นนี่เด่นที่หลักศูนย์ป่ะแม่
จ้าเด่นศูนย์หลายกว่าเก้านั่นล่ะ
เด่นที่ศูนย์นะครับ ศูนย์หลายก็เก้านะครับแม่เพิ่นจับคู่เพราะว่าถ้าไปจับตรงกับเลขดังเพิ่นแม่เพิ่นก็บ่จับเด้อพี่น้องเด้อเพราะว่า จับตามสูตรที่แม่เพิ่นมีติดหนึ่งติดสองติดห้าแม่นบ่แม่
จ้า
อ่า ถ้าศูนย์มากคือศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้า อืม เก้านี่เป็นตัวรองบ่แม่
จ้าเก้านี่ลง
เก้าตัวรองท่านผู้ชมอืม
จ้า เอฟ เอฟ ซี เพิ่นมีตัวใดเด่นไก่เพิ่นจับใส่กับศูนย์ที่ละ
ครับอ่า ศูนย์ดังคักจะมาบ่แม่ผมมาแต่
จะว่าจะว่าแม่ว่านั่นมันก็ยังหันมันก็ยังยังบ่ออกน่ะนะมันดังเกินไป
อืม งวดที่ งวดที่เจ็ดได้เจ็ดมาตรงกันเห็นบ่แม่ผู้ใดก็เจ็ดเจ็ดสองเจ็ดศูนย์เจ็ดสอง บ่มาเลยเลขดังงวดนี้ผมเลยว่าเอ้าแต่ละเซียนแต่ละอาจารย์เป็นหยังคือมุ่งไปที่ศูนย์ ผมว่าเลขอื่นจังไหนมันมันบ่เด่นบ่ในสูตรคำนวณเนี่ย
จะว่ามันมันแบบว่าเฮาเฮ็ดได้จังซั่นเด้บ่าวเฒ่า
อืม ครับอืม
แม่ก็เฮ็ดได้แบบนั้นน่ะนะ
อืม
แต่ว่าแต่ว่าแม่ว่าเนี่ยเพราะว่า ไอ้ลูกกันไล่สายทหารมาให้เด่นเด่นสี่งวดที่แล้วเด่นหกมันก็มาเข้ากับของแม่
ครับ อ่า
งวดนี้เด่นสี่แม่ก็ ถ้าศูนย์มาแม่ก็ว่าสิเอาศูนย์สี่กับเก้าสี่ไปเลย
ครับอืม
จ้านะ มันผลเลขดังโอ้ยศูนย์แปดนี่มากหลายอยู่มากหลายตั้งแต่เฮ็ดได้ที่แรกแต่ว่ามัน
<laughs> อืม
บาทนี่เลขดังเขาเป็นหยังมันกระดอแท้บาทมาเข้ากันเบิดน่ะนะ
อืม ครับ อืม
ศูนย์เจ็ดก็สิซื้อบ่ได้บาท
อืม
ถ้าว่าสั่นก็เอาใส่สิบแปดกับสิบเจ็ดนี่แหละบ่าวเฒ่าตัวนึง
<laughs> มันบ่มันมันมันแม่ถ้าใส่มันบ่ตรงเลขวิ่งเฮานะ นะครับผมอืม
อันเพราะ เพราะว่าแม่แม่จับสิเลขทิศแม่นะเลยเพราะว่า
ครับอืม
ศูนย์แปดมันดังหลายแม่เสียวสิบแปด
อ่า นะครับ
ศูนย์เจ็ดดังหลายเสียวสิบเจ็ดเพราะว่าจับสิเลขทิศนะที่จริงมันเด่นศูนย์นั่นแหละบ่าวเฒ่า
อ่า ครับ อืม
เพราะเพราะว่าเลขอันไอ้ทิศแม่เจ็ดตัวมีศูนย์มีหนึ่งพร้อม
ครับ อืม เอามีศูนย์มีหนึ่งแม่คือบ่วิ่งศูนย์กับหนึ่งที่วิ่งศูนย์กับเก้า
มันมันก็เฮ็ดได้จังซั่นเด้ล่ะ
อ่า <laughs> เอากระเน้นนี่แหละเนาะแม่เนาะกระจับกระจับคือถ้าผู้ใดมักชุดร่องกับหนึ่งเจ็ดหนึ่งหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปด
จ้ะจ้ะ
แต่ว่าถามมาหลักศูนย์แม่เพิ่นจับจับหลีกเลขดังนะพี่น้องเด้อศูนย์หนึ่ง ศูนย์หนึ่งศูนย์สองศูนย์ห้าเอากันให้แม่เพิ่นเนี่ยเพิ่นว่าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมันดังถ้ากันถ้าถ้าลบจากศูนย์นี่ก็จะเป็น
สอง
หนึ่งเจ็ด
แต่แต่ว่าแปดนี่ดับล่างด้วยบ่าวเฒ่า
หนึ่งแปด แปดดับล่าง
จ้ะ
อืมครับ
แปดดับล่าง
อ่า
เฮ็ดได้มันดับล่าง
ครับ ถ้าผู้ใดมักเด้อพี่น้องเด้อตัวกันแม่เพิ่นว่า ถ้าศูนย์เจ็ดศูนย์แปดมันดังเพิ่นว่าบ่แน่อาจจะมาหนึ่งนี่ติดติดในสูตรอยู่บ่หรือจังไดคือจะมาให้ตัวกัน
อันมันมันอยู่ในเลขทิศแม่นมีทั้งหนึ่งทั้งศูนย์มันจะมีแปด
อืม
มีเจ็ด มีศูนย์มีหนึ่งมีสองมีเก้านั่นแหละเจ็ดตัวนะ
ครับ อยู่ในเลขทิศ
มันจะเป็นเลข ในเลขทิศเลยแม่ถ้าถ้าศูนย์ถ้าศูนย์มันดังหลายแม่จะเอาหนึ่งใส่นะ
ครับ
เพราะว่าเลขวิ่งมันเฮ็ดได้ศูนย์กับเก้าเด้
อืม ครับเลขวิ่งที่ศูนย์กับเก้าได้อพี่น้องเด้ออันนี้กันที่ซื้อหนึ่งเจ็ดหนึ่งแปดถ้าไม่ชอบไม่เป็นไรเอาไปชมนะครับตัวเลขน้ำกันครับ
จ้ะ จ้ะ เขาก็ได้จับได้จับตานะแต่ว่าสมัครเฮ็ดแล้วบัดโอ้ยเฮ็ดแล้วบัดมันก็จับจะเลขทิศเจ้าของมันก็เด่นที่ศูนย์แปดศูนย์เจ็ดนั่นล่ะ
อ่า ครับอืม
แต่ว่ามันขุนมาเป็นมาเบิ่งนี่เลขดังเขามันดังเกินนะนะ
ครับอืม
อาจารย์ได้ก็มาตั้งแต่ศูนย์เจ็ดศูนย์แปด
<laughs> เอาท่านผู้ชมนี่นะครับงวดที่แล้วนี่เข้าตัวเด่นวิ่งหกนะครับมาสี่หกจับแค่หกสองหกสามเลขปูงวดนี่บ่ได้เนาะแม่เนาะ
จ้าบ่ได้ค่ะถ้าเพิ่นโทรมาเมื่อมันพุ่นละสิโทรบอกอยู่บ้านถ้าว่าบ่เข้ากันมันบ่เข้าก็เลยบ่อยากบอกให้
อ่า ครับ อ่า
เอฟ ซี
ครับ
เสียเงินนำปานใด
อ่าเอาท่านผู้ชม
อันของบ่าวเฒ่าได้ตัวใดซั่น
ของบ่าวเฒ่าฝันกับฝัน ผู้เฒ่า เก้าหนึ่งห้าเก้าศูนย์ห้านี่แหละแม่ผู้เฒ่าผ้าเด็กน้อยเพิ่นว่าผ้าเด็กน้อยมาอยู่นำหกคนแต่ว่าเด็กน้อยเพิ่นมีแค่หาคนอุ้มอุ้มลูกบอลมาคนละลูก
อืม อืม โอ้
อืมผมคิดว่าจะเป็นเก้าศูนย์ห้าหกศูนย์ห้าหรือเก้าหนึ่งห้านี่แหละครับผม
มัน มันสิเปลี่ยนไปจังซั่นล่ะบ่าวเฒ่ามันอยากเกิด
อืม เอาเนาะครับท่านผู้ชมแม่เพิ่นจับหลีกเลขดังเด้อท่านผู้ชมเด้อนะครับเลขวิ่งแม่น้อยเก้ากับศูนย์เด่นที่ศูนย์บนล่างนะครับแม่เพิ่นจับคือศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้านะครับตัวรองเก้า เก้าหนึ่ง เก้าสองถ้าตัวกันนะครับแม่ว่าถ้าศูนย์มากๆจะเป็นหนึ่งมันว่าแม่
จ้า
อ่า
เพราะว่าศูนย์กับหนึ่งมันจะตัวเดียวกันนะบ่าวเฒ่า
อ่าเอาเป็นเป็นอยู่ใน
ซ่าซ่าเพียนเอ้เบิ่งมาอาทิตย์ที่มันนั่นเด่นๆมาลางเที่ยศูนย์กับหนึ่งมันตัวเดียวกันจังซี่นะ
ครับมันเป็นอยู่ในตัวเลขสี่ทิศแม่แล้วนั่นมันว่าไอ้เลขทิศ
จ้ามันอยู่ในเลขทิศนี่แหละมันมีทั้งศูนย์ทั้งหนึ่งอะนะ
อืม ครับผมอืมเอานะครับท่านผู้ชมอ่าตัวกันพี่น้องบ่มักก็บ่เป็นหยังนะครับศูนย์นี่แม่แม่เพิ่นจับหลีกเลขดังเลยพี่น้องเด้อถ้ามักศูนย์เพิ่นว่าศูนย์หนึ่ง ศูนย์สอง ศูนย์ห้านะครับตัวร่องคือเก้าหนึ่ง เก้าสองครับแคปหน้าจอท่านผู้ชมนะครับผมแม่น้อยนะครับแม่น้อยเลขวิ่งครับแต่คนนี่จะมองขามด้วยเลขวิ่งแม่เพิ่นมาสูงวดครับผม
สี่ซื้อเด้องวดนี้หันเขาก็ได้สามตัวเพิ่นว่า
ทั้งไหนเขาเจ้าได้สี่หนึ่งสี่งวดเมื่อกี้เนี่ย
สี่หนึ่งสี่อันพุ่นละฝ่ายทั้งทั้งไอ้ทั้งบ้านแม่ล่ะแต่ว่าหันอยู่โซนทั้งพุ่นล่ะเขานอนอยู่ทงเขาเอิ้นใจก็บ่ได้สอกเขาค่ะ
อืม อืม แม่เนี่ย
เขายากน้ำหลานเขาอะนะ
ของแม่อยู่ทั้งสองดาวเป็นว่าแม่ทั้งไหน
จ้ะอันไอ้ส่งดาวแม่ก็ไปทำบุญนั่นนี่อยู่ในหัน
ครับ อืม
อาเป็นนั่นเสียน่ะนะ
ครับ
จ้ะเฮ็ดทำบุญลงจะแล้วว่าเนี่ยก็มื้อนี้ก็เลยงานสอบสุดท้ายก็เลยออกไปหาหมู่อยู่วัดน่ะนะ
อืม ครับ
เขานอนอยู่ทงเขามาเอิ้นใส่น่ะนะเฮียนแค้นกันล่ะ
อืม
อันไอ้งวดสิมายายเพิ่นว่าซื้อได้เด้อเขาถือแท้ๆเด้ทั้งหันเพิ่นว่า
ครับ
งวดนี้ตัวใดล่ะว่าซั่นสี่หนึ่งสี่เพิ่นว่าเขาบอกอ้าวคือสิมาแต่สี่แต่เนาะบาดนี้นะ
ครับ งวดนี่บ่แม่งวดที่งวดวันที่หนึ่งนี่บ่
จ้าจ้างวดสิมานี่ล่ะ
งวดสิมานี่
วันที่หนึ่งนี่ล่ะ
ครับสี่หนึ่งสี่
จ้าเขาบอกจังซั่นล่ะ
เอาท่านผู้ชมเพิ่นนอนหน้ามันบ่
จ้าเพิ่นนอนอยู่ทงเพิ่นก็สิมีที่มาล่ะเพิ่นเข้ามาในบ้านเพิ่นเลยเอิ้นบอก
อ่า อืม ครับ
เพิ่นก็บ่แน่เด้บ่าวเฒ่ามันดังทั้งนั้นหลายเกิดมาเปิดไปจังซี่
เอา ครับ อืมบ่แน่เด้มันจะมาทางนี้นะครับเลข
จ้า
คนนอนนาเพิ่นฝันบ่แม่
ก็เพิ่นว่าเลขมีที่มาอยู่หักบ่ได้สอนนะนะเพิ่นก็ป้าของเพิ่นมีแต่เพิ่นเอิ้นบอกกันนะ
ครับ อืม อืม
เพิ่นเอิ้นบอกแล้วว่าซื้อแน่เด้อยายเพิ่นว่า
อ่า
งวดก่อนผู้ใดเด้เพิ่นว่า
งวดก่อนเขาเจ้าได้ตัวใด
ก็เทิงเทิงเว้าเทิงไปแบบบ่หยุดน่ะนะ
อืม งวดที่แล้วเขาเจ้าได้ตัวใดเนี่ย
เขาเจ้าได้อันมันออกเอออีหยังละ สี่สี่หกกันนะ
ครับ เอา
แล้วเขาได้มาแต่ไสเนี่ยเขานอนอยู่ทงหรือเขาสิจุดธูปจุดหยังก็เว้าบ่ได้นะบ่าว
ครับ อืมสี่หนึ่งสี่ป่ะแม่
สี่หนึ่งสี่ว่าซั่น
เอาท่านผู้ชมเลขสี่หนึ่งสี่เด้อเดี๋ยวบ่าวเฒ่า จะเขียนไว้ให้อีกที่หนึ่งนะครับผม สี่หนึ่งสี่ เลขเพิ่นนอนหน้า นะครับ ท่านผู้ชมครับจดเอาได้ครับสี่หนึ่งสี่นะครับผม อ่าอันนี้บ่าวเฒ่าใส่วงเล็บไว้ เลขคนนอนหน้าเพิ่นได้มานะครับเพิ่นห้องบอกแม่แม่น้อยนะครับผม
ค่ะ
เอาบ่าวเฒ่าจะรบกวนสักนิดละครับแม่
จ้า
ครับขอบคุณแม่น้อยครับผมสวัสดีครับ
ค่ะค่ะสวัสดีค่ะสุขๆ
ครับ ครับผม เอาท่านผู้ชมแม่น้อยเลขวิ่งนะครับเลขวิ่งแม่นๆแต่ ทุกคน เอฟ ซี มองข้ามนะครับงวดวันที่หนึ่งพฤศจิกายนสองพันห้าร้อยหกสิบหกนะครับแม่เพิ่นให้วิ่ง อ่าเก้ากับศูนย์เด่นที่ศูนย์บนล่างนะครับแม่เพิ่นจบจับ จับหลีกเลขดังจับให้ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้า นะครับตัวร่องคือ เก้า หนึ่ง เก้า สอง ตัวกันคือถาศูนย์มาๆอาจจะเป็นหนึ่ง หนึ่ง เจ็ด หนึ่ง แปดนะครับและก็เลขคนนอนหน้า บอกแม่เพิ่นมาได้มาสามตัวเม็ดเดียวสี่หนึ่งสี่ได้อท่านผู้ชมเด้อหาผู้ใดมักแม่น้อยเด่นที่ศูนย์ หนึ่ง ศูนย์ สอง ศูนย์ ห้าย้ำเลขคนนอนหน้าห้องบอกแม่น้อยสี่หนึ่งสี่หางเดียว นะครับผมเอาพอกันคลิปหน้าครับแอดมินมาถอขอบคุณ เอฟ ซี แฟนคลับทั้งช่องทุกท่านขอบคุณพ่อใหญ่แม่ใหญ่สุขุสุขคนสุขภาพแข็งแรงอายุมั่นคนยืนให้เฮงๆให้รวยๆให้ได้โชคครับสวัสดีครับ